สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมแผลนะครับ แผลอยากให้เพื่อนๆดูว่าของเพื่อนๆแผลจะเหมือนของผมไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเคล็ดลับนะครับ นี่ครับ แผลที่ดีนะครับ กิ่งที่เราเสียบนะครับ ต้องมาควบกับหัวตอนะครับ ต้องมาควบคือมันงอกมาแล้วมาควบกับหัวตอเลย กล้องไม่โฟกัสเลยครับ อ่า เนี่ยครับมันต้องเป็นแผลเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ กิ่งด้วยครับ หนึ่งเดือนสิบวันนะครับ ต้นนี้ ผมก็อ่าเนี่ยครับ แผลหัวตอนี้ต้องเนียนต้องเรียบ แผล ขอบเปลือกนี้ต้อง เนี่ยครับ มันจะมาควบหัวตอนะครับ แผลที่ดีนะครับ และแผลนี้นะครับ แผลนี้ผมแกะแล้วนะครับ แกะแต่แกะเพื่อพันใหม่นะครับ แต่มันติดติดเต็มร้อยแล้วเหมือนกันครับ แต่เพียงแต่แผลมันไม่เต็มร้อยแต่กิ่งติดเต็มร้อยครับ ทำไมครับตัวนี้ตอนที่ผม ปิดหัวตอนะครับ น้ำยังพอซึมเข้าไปได้ แล้วก็มีมดนะครับ มดมดมากัดถุงที่ผมคลุมหัวตอนะครับ ลงไปครับ ขุดดินขุดทรายลงไปในร่องนี้ครับร่องขอบเปลือกนะครับ เต็มไปหมดครับ ผมไม่ได้ดูครับ พอมาแกะนะครับ ไอ้นี้ผมแกะไปหลายวันแล้วครับ แต่ว่าหนึ่งเดือนสิบวันเท่ากันนะครับ แผล ขุดดินแล้วก็มันติดเชื้อ มันไม่ใช่ติดเชื้อครับ มัน มันขุดนะครับ มันกัดเปลือกขอบเปลือกนี้ไปหมดเลยนะครับ กัดไปนะมดกัดและเพื่อไปไปทำรังอยู่นะครับ ผมแกะมาแล้วก็ แกะมานะครับ ผมก็พันกลับไปนะครับ เพราะว่าเวลาลมพัดแรงๆเดี๋ยวกิ่งมันจะฉีกได้นะไอ้เรื่องติดมันติดเต็มร้อยแล้วนะครับ แต่เพียงแต่แผลมันไม่เต็มร้อยแต่กิ่งมันติดเต็มร้อยครับ เดี๋ยวมันจะฉีกได้ ถ้าแผลเป็นแบบนี้เพื่อนๆไม่ต้องรีบแกะนะครับ ให้ได้สักหนึ่งเดือนสิบห้ายี่สิบวันหรือ แต่ให้ดีนะครับหนึ่งเดือนสิบยี่สิบวันจนถึงสองเดือนครับ และผมแกะนะครับ แกะเพื่ออะไรครับ แกะแกะเพื่อ พันใหม่พันใหม่คือ เพื่อนๆจะเอาไม้จิ้มฟันก็ได้นะครับ มาทาบไป ทั้งสองฝั่งนะครับ เพื่อให้น้ำเวลามันลงมานะครับ มันจะได้ลงผ่านลงมาด้านล่างนะครับ ไม่ไปคึงอยู่ในนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวครับรอมันช้าก็ก็เพราะกล้องไม่โฟกัสนะครับ อ่าแผลที่ดีต้องเป็นแบบนี้นะครับ ต้องเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลยนะครับ ดูกิ่งนะครับ หนึ่งกี่วันเองครับ กิ่งก็กิ่งยอดเลยนะครับ มีแต่ยอดพนมครับที่เอามาเสียบ อ่านี่ครับ แผลต้องเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เราแกะได้ครับ เต็มร้อยเลยครับ ทั้งกิ่งติดทั้งแผลนะครับ อ่ามันต้องสวยงามมันคือมันไม่มีสะดุดมันเป็นเนื้อเดียวกันกลายเป็นต้นเดียวกันไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกต้นนะครับ พยายามทำคลิปไม่ให้ยาวเกินครับ เดี๋ยวผมจะบอกเคล็ดลับนะครับว่าทำไงให้เป็นแบบนี้ สวยไหมครับหนึ่งเดือนสิบวันเหมือนกันนะครับต้นนี้ แต่ใบยังไม่ดกมากครับ ผมเพิ่งแกะเมื่อกี้ครับที่แกะก่อนเพราะว่าไม่อยากให้คลิปมันยาวครับ คือเน้นสาระล้วนๆครับความรู้ อีกต้นนี้ก็หนึ่งเดือนสิบวันนะครับ หนึ่งเดือนสิบวันเหมือนกันนะครับ ผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆรีบแกะนะครับเพื่อนๆดูแผลก่อนเลยครับแต่ถ้าให้ดีจริงๆหนึ่งเดือนยี่สิบถึงสองเดือนครับ ดูนะครับ อ่าเนี่ยครับแผลนี้สวยสุดๆหัวตอนี้ต้องเรียบเนียนนะครับ ต้องกลายเป็นเนื้อเดียวกันและหัวตอต้องแผลที่ติดดีต้อง กิ่งต้องงอกออกมาแล้วมาควบกับหัวตอนะครับแบบนี้นะครับ นี่แค่หนึ่งเดือนสิบวันนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูแผลนะครับมันมืดและกล้องมันไม่โฟกัสด้วยครับมันจะคลิปจะยาวหน่อยนะครับ เพราะผมต้องรอกล้องให้โฟกัสเพื่อให้เพื่อนๆเห็นเต็มที่นะครับ ทำไงดีครับ เดี๋ยวคลิปมันยาวเกินอีกครับ คือมันเป็นเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเป็นรูปดีกว่าครับไปให้เพื่อนๆดูในคลิป แกะเพิ่งแกะเมื่อกี้ทั้งนั้นนะครับนี่ครับ เดี๋ยวไปดูทางนี้นะครับ อ่านั่นแหละครับแผลที่ดีต้องเป็นแบบนั้นนะครับ กิ่งมาควบกับหัวตอนะครับ อ่านี่นะครับ อ่านี่นะครับดูครับมันนูนออกมาเลยครับมาเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็ไม่เหี่ยวไม่อะไรคือติดดีนะครับเต็มร้อยครับ ไอ้เรื่องติดติดเต็มร้อยแต่แผลต้นนี้ก็ประมาณสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้กิ่งนู้นร้อยเปอร์เซ็นต์ กิ่งนี้นะครับ ติดเต็มร้อยแล้วนะครับดูนะครับ ไอ้ยอดติดเต็มร้อยแต่แผลความสวยงามของแผลก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ้แผลติดเต็มร้อยครับกิ่งอันแต่ว่าแผลนะครับ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ครับเพราะว่าตรงนี้ผมพันหัวตอไม่ได้น้ำลงไปครับ ไอ้ต้นโน้นมดเข้าไปทำรังครับต้นนี้ผมไม่รู้จะปิดหัวตอไงครับมันใหญ่เกินครับ นะครับมันมีน้ำซึมลงไป ก็เลยทำให้แผลข้างๆเปลือกไม่สมานเป็นแผลเดียวกันนะครับเป็นเนื้อเดียวกัน ผมแกะมาแล้วผมก็พันต่อกลับไปนะครับ พอถ้าเราไม่พันต่อกลับไปแบบนี้นะไม่ต้องรีบครับเพราะว่าเวลาลมพัดแรงๆแผลเราอาจจะฉีกได้ครับ นี่ครับผมพัดกับพันกลับไปนะครับแต่ผมพันแบบตรงนี้นะครับให้มีช่องว่างนะครับตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆทำไม่ได้ก็เอาไม้จิ้มฟันก็ได้ครับมาดามไว้ครับสองฝั่งแล้วก็พันครับ พอแผลมันติดเต็มร้อยแล้วครับแต่เพียงแต่ว่า แผลไม่สวยเท่านั้นเองครับ มาดามไว้เพื่อนะครับเวลาน้ำลงมานะครับให้น้ำลงไปตรงนี้นะครับลงลงผ่านลงมาด้านล่างเลยครับไม่ไปคึงอยู่นะครับ แนะนำครับ และผมจะมาบอกเคล็ดลับนะครับว่าที่แผลได้เป็นแบบนี้ สวยงามเต็มร้อยแบบนี้ทำยังไงนะครับหนึ่ง มันมีหลายๆอย่างองค์ประกอบมากครับมันละเอียดมากครับเรื่องกระท่อมใบกระท่อมอะไรนี่ สำหรับผมนะครับ ที่แผลได้เป็นแบบนี้นะครับหนึ่งผมชำตอไว้ก่อนหนึ่งเดือนสองกิ่งที่มาเสียบสมบูรณ์ดี แล้วก็ เครื่องมือที่เราทำสะอาด นะครับสะอาด และก็ ยังไง เราผ่าเปลือกออกมานะครับผ่าเปลือกตรงนี้ออกมานะครับให้ใหญ่กว่ากิ่งที่เรามาเสียบนิดเดียวครับนิดเดียวจริงๆครับไม่เกินมิลนึงครับเพื่อ เพื่อให้เปลือกกิ่งที่เราจะมาเสียบนะครับชิดทั้งด้านซ้ายชิดทั้งด้านฝานะครับฝามือซ้ายมือนะครับให้มันชิดกันเพื่อเพื่อเนื้อเยื่อเปลือกที่กิ่งที่เรามาเสียบนะครับเป็นเนื้อเดียวกัน พอมันติด มันแนบซ้ายแนบขวามันก็จะเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลยครับไม่ควรปาดให้ใหญ่นะครับ ไม่ควรปาดให้ใหญ่กว่าเล็กกว่าควรปาดให้ใหญ่กว่านิดนึงนะปาดให้ใหญ่กว่ากิ่งที่เราเสียบนะครับมันจะได้เป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เลยนะครับ คือเป็นเนื้อเดียวกันครับติดแบบสวยงามด้วยแข็งแรงด้วย นี่นะครับ เพื่อนๆลองแกะของเพื่อนๆดูเดี๋ยวผมพากลับไปดูต้นนู้นอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อมาอธิบายเพื่อนๆฟังตรงนี้ดีกว่าครับมันมันตรงนู้นมันมืด อ่านี่นะครับ ตรงนี้มันชัดกว่าครับ แผลก็เหมือนกันครับดูครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมย้ำอีกทีครับหนึ่ง ควรชำตอไว้ก่อนหนึ่งเดือน วันที่มาเสียบเอากิ่งที่มียอดพนมแตกแล้วก็ดีไม่แตกก็ดีแต่ถ้าไม่แตกพยายามดูใบในยอดพนมนะครับให้มันโตไว้ก่อน ให้กำลังจะแตกหรือแตกแล้วก็ดีครับ สองมีดต้องสะอาด มีดสะอาดนะครับ มีดสะอาด แล้วก็ แผลที่เราจะปาดนะครับเราปาดเปลือกตรงนี้ออกมาให้ใหญ่กว่า กิ่งที่เราจะเสียบประมาณสัก นิดเดียวครับมิลหนึ่งมิลครับไม่เกิน เพื่อเพื่อให้ ขอบเปลือกของกิ่งที่เราปาดมาชิดด้านซ้ายและชิดด้านด้านขวานะครับเพื่อให้มันชิดทั้งสองด้านครับ พอชิดทั้งสองด้านมันกิ่งไอเปลือกที่เราปาดไม่ใหญ่เกินไม่เล็กเกินมันก็จะกลายเป็นแผลเดียวกันนะครับเรารัดให้แน่นเลยนะครับ และที่สำคัญต้องปิดหัวตอทุกครั้งนะครับ ต้องปิดหัวตอทุกครั้งนะครับ เวลาเสียบ ไม่ติดไม่เสียบก็ติดครับผมก็บอกแล้วครับแต่แผลมันจะไม่เนียนแบบนี้ครับ เพื่อนๆลองแกะดูนะครับถ้าแกะมาแล้วมันยังไม่เต็มร้อยก็พันกลับไปครับรอสักหนึ่งเดือนยี่สิบวันสองเดือนแล้วค่อยแกะครับ หรือเราจะแกะมาแล้วมาพันไว้หลวมๆก็ได้ครับแต่ถ้าเราแกะมาแล้วมาพันหลวมๆกันเพื่อลมพัดแรงๆกิ่งจะได้ไม่ฉีก เราต้อง ทำยังไงก็ได้ครับอย่าให้น้ำไปคึงในในในแผลนะครับให้มันไหลผ่านนะครับเช่นเอาไม้จิ้มฟันมาดามไว้แล้วก็พันทับเพื่อให้มันดามมานี้ครับเพราะแค่แผลมันติดเต็มร้อยแล้วแค่เราพันไม่ให้น้ำคึงนะครับ สำหรับแผลที่มันไม่เต็มร้อยนะครับถ้าแผลแบบนี้นี่ปล่อยได้เลยครับ ไม่มีคำว่าโยกครับ โอเคนะครับเพื่อนๆลองไปทำดูนะครับลองไปดูแผลของเพื่อนๆนะครับต้นนี้ก็หนึ่งเดือนสิบวันเหมือนกันนะครับ แต่ใบจะน้อยกว่าต้นโน้นแต่ดูเลยครับใบ ลองไปทำตามดูนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ติดเต็มร้อยเพียงแต่แผลมันก็ถือว่าเต็มร้อยเหมือนกันครับแผลก็ดูดิครับ อ่ามันจะมีนิดนึงครับนิดนึงนิดนึงนิดเดียวครับแต่ว่าติดเต็มร้อยไม่โยกไม่ห่วยครับ นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปด้วยนะครับ และกดกระดิ่งจะได้ไม่คลิปพลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับ สวัสดีครับ